เทโลเมียร์นี่มันเหมือนปลาย พลาสติกที่หุ้มปลายเชือกผูกรองเท้าอยู่ ในเซลล์ของเราเนี่ยมีนิวเคลียสซึ่งมีโครโมโซมอยู่ทั้งหมด 70 ล้านล้านเซลล์ในตัวเราเนี่ย จะมีโครโมโซมอยู่ 23 คู่นะครับทุกคู่จะต้องมีตรงปลายจะต้องมีเทโลเมียร์หุ้มอยู่ ไอ้เทโลเมียร์นี่เป็นตัวสำคัญซึ่งควบคุมไม่ให้โครโมโซมของเราหลุดลุ่ย เหมือนพลาสติกที่ปลายหุ้มปลายเชือกรองเท้าถ้ามันหลุด เชือกผูกรองเท้าเราก็ลุ่ยนะครับเทโลเมียร์ก็ทำหน้าที่เดียวกัน มันเป็นตัวควบคุมไม่ให้โครโมโซมของเราเนี่ยหลุดลุ่ย เทโลเมียร์เป็น เหมือนกับอวัยวะที่สำคัญมากของเซลล์ ของโครโมโซมเราเพราะว่าเป็นตัวที่ควบคุมการแบ่งตัวของ โครโมโซม ของเซลล์เราในขณะที่มีการแบ่งตัวของเซลล์ เพราะว่าเทโลเมียร์เนี่ยมันจะทำหน้าที่ควบคุมการ แบ่ง แยกสาย DNA ของเราออกจากเป็น2ส่วน เพื่อให้มีการแบ่งตัวออกไป เป็นเซลล์ใหม่ตัวนี้มันจะเป็นตัวซึ่งบ่งชี้ถึงการเจริญเติบโตและก็ความแข็งแรงของเซลล์ซึ่งแบ่งตัวไปใหม่ด้วย ทุกครั้งที่มีการแบ่งตัวของเซลล์เทโลเมียร์จะหดสั้นลง อันนี้เป็นความปกติของธรรมชาติซึ่งทำให้เราแก่ลง ถ้าเทโลเมียร์ของเราแข็งแรงสมบูรณ์คุณภาพชีวิตของเราจะแข็งแรงและสมบูรณ์ด้วย นั่นหมายความว่าเราต้องรักษาเทโลเมียร์ของเราไม่ให้หดสั้นลง เทโลเมียร์ของเราอย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกว่าเทโลเมียร์มันจะหดสั้นลงทุกครั้งที่มีเซลล์มีการแบ่งตัวเป็นเครื่องบ่งบอกถึงความชราของเรา ถ้าหากว่าเราต้องการให้ เราชราช้าหรือไม่แก่ลง เราต้องรักษาความยาวของเทโลเมียร์เราให้ได้ อันนั้นก็คือถ้าหากเราสามารถรักษาเทโลเมียร์ของเราให้สมบูรณ์แข็งแรงเราก็จะมีชีวิตซึ่งแข็งแรงสมบูรณ์ด้วย พิสูจน์แล้วว่าจริง จากการทดลองพบว่าถ้าหากว่าเราสามารถยืดตัวเทโลเมียร์ได้ เซลล์ของเราเนี่ยทุกเซลล์นะ เซลล์ต้นกำเนิดเราเนี่ย ทุกเซลล์มีความสามารถในการแบ่งตัวประมาณ 50-60 ครั้งในช่วงชีวิต เวลาที่ใช้ในการแบ่งตัวก็ประมาณ 2 ปี เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยอายุได้ประมาณ 100-120 ปี ถ้าเรามีสุขภาพที่แข็งแรง โดยที่เทโลเมียร์หดสั้นลงตามธรรมชาติ แต่ถ้าหากเราสามารถคงความยาวของเทโลเมียร์ได้ มันจะทำให้เซลล์ของเราสามารถแบ่งตัวได้มากกว่า 5-60 ครั้ง เราสามารถยืดช่วงชีวิตของเราออกไปได้ ถ้าเราสามารถยืดความยาวของเทโลเมียร์ของเราไว้ได้ นั่นก็คือเทโลเมียร์ไม่หดสั้นลงในขณะที่มีการแบ่งตัว นักวิทยาศาสตร์ก็เชื่อว่าเราสามารถยืดชีวิตของคนได้ เพราะจากการทดลองเขาพบว่าในสัตว์ทดลองรักษาความยาวของเทโลเมียร์ของสัตว์ทดลองไว้ได้ เขาสามารถยืดชีวิตได้ถึง 30-50% เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณมีความสามารถหรือมี อะไรก็ตามซึ่งเข้าไปช่วยให้เทโลเมียร์ของเรารักษาความยาวไว้ได้ คุณจะมีอายุที่ยืนยาวและแข็งแรงแน่นอน